สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ สองพี่น้องนะครับต้นไม้สายมูนะครับ สองกุมารนะครับ ก็คือกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ และก็กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ จริงๆแล้วชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็ที่มาที่ไปของเขานี่ไม่ได้เกี่ยวกับกุมารเลยนะครับ เพราะ กุมารทองเรียกทรัพย์นี่ชื่อเดิมของเขาก็คือมูนไลท์นะครับ ซึ่งก็จะแปลว่าประมาณว่าแสงจันทร์นั่นเองนะครับ ก็เพราะด้วยมีสีออกสีเหลืองนวลตานะครับ ก็เป็นฟิโลเดนดรอนเหมือนกันนะครับกับกุมารแดง ลักษณะใบก็จะเป็นใบกลมนะครับ ฟอร์มสวยนะครับกระชับดีนะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์นี่ก็เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกไว้นะครับ เพื่อเรียกเงินเรียกทองนะครับ ร้านค้าร้านขายนะครับทำธุรกิจก็ควรไปปลูกไว้นะครับเพื่อเรียกโชคลาภนะครับ ก็จะทำมาค้าขึ้นนะครับเป็นความเชื่อนะครับเป็นสายมูนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับพี่น้องของเขาก็คือกุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ เป็นกุมารเหมือนกันนะครับแต่ มาจาก ชื่อภาษาอังกฤษก็คือเชอรี่เรดนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ต้นฉบับของเขานี่ไม่ได้เกี่ยวกับกุมารเลยนะครับพอมาอยู่เมืองไทยก็ตั้งชื่อให้เป็นมงคลนะครับชื่อว่ากุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ ลักษณะใบจะ คล้ายๆกันนะครับ กุมารแดงเรียกทรัพย์นี่จะมีสีที่ หลากหลายกว่านะครับก็คือจะมี3สีเลยนะครับใน1ต้นนะครับ ก็จะมีสีแดงนะแล้วก็ สีส้มแล้วก็สีเขียวนะครับ ดูลักษณะใบนะครับกุมารแดงเรียกทรัพย์นี่หรือเชอรี่เรดนี่จะใบแหลมกว่ากุมารทองนะครับ ถ้าใครชอบฟอร์มที่กระชับนะครับใบ ที่เป็น กลมนะครับเป็นฟอร์มที่แน่นๆหน่อยนะครับก็ กุมารทองเรียกทรัพย์นี่ จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แต่ถ้าชอบใบเป็นสีสันมากกว่า แต่ใบจะแหลมนะครับใบจะไม่กระชับเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นกุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ ราคานะครับถ้ากระถางประมาณนี้ก็อยู่ประมาณ 250-300 บาทนะครับก็แล้วแต่ร้านค้าด้วยนะครับแล้วแต่ว่า แหล่งผลิต อยู่ที่ไหนนะครับถ้าทำขยายทำเองผมบางอันก็ต้นเล็กกว่านี้ผมก็ขาย100กว่าบาทนะครับ80 บาท50 บาทอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็เปรียบเทียบกันนะครับ แต่จะให้ดีนะครับ ผมว่าซื้อ แล้วก็สะสมทั้งสองสายพันธุ์เลยก็ดีนะครับ อันนี้ก็ ฟอร์มกระชับสวยนะครับใบออกสีนวล เป็นสีเหลืองแสงจันทร์นะครับกุมารทองเรียกทรัพย์ แล้วก็อันนี้ก็มีใบเป็น3สีนะครับแดง ส้มและก็เขียวนะครับ อยู่ด้วยต้นเดียวกันนะครับทั้งสองชนิดนี้เป็นต้นไม้เรียกทรัพย์ ช่วยในการทำมาค้าขายนะครับ เช่นกันนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ ต้นไม้สายมู พี่น้องสองกุมารนะครับกุมารทองเรียกทรัพย์กับกุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ